วันนี้นะครับเป็น Volvo แปดห้าศูนย์ เครื่อง สองจุดสามห้า สูบนะครับตัวนี้ เอารถมาติดมาติดตั้งแก๊สนะครับก็ บังเอิญเจ้าของเนี่ยเป็นลูกค้าเก่าของทางร้านบางกอกเอารถมาติดหลายคันแล้วล่ะครับ วันนี้ เจ้าของรถก็พอดีได้ Volvo แวนมาคันหนึ่ง ก็สวยดีนะครับ Volvo แวนตัวนี้ สวยแล้วก็บังเอิญรถคันนี้นี่สภาพมาซะซะสวยเชียว เครื่องยนต์แห้งมาเลย เจ้าของเขาก็ได้ชุดแก๊สมาติดมาด้วยก็คือชุดออโทนิกนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวเป็นชุดออโทนิกอิตาลี เป็นชุดรุ่นเก่าแต่ว่า <coughs> เป็นชุดดีนะครับชุดออโทนิกชุดนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่ตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไงครับกับ Volvo แปดห้าศูนย์ แวนคันนี้นะครับ
A few moments later.
ตอนนี้รถ Volvo ของเราก็เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็กำลังเดินแก๊สอยู่นะครับ สัญญาณสังเกตนะครับตรงนี้เวลาเดินแก๊สมันจะเป็นโปรแกรมมันจะขึ้นครับว่า อ่า select gas อ่าคือใช้แก๊สอยู่ตอนนี้ เป็นชุดออโตนิกนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาสำหรับช่างใหม่ๆนะครับช่างรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยคุ้น ตอนนี้เราก็อ่าสำเร็จดี Volvo แปดห้าศูนย์นะครับเครื่องห้าสูบ เห็นสายต่ออยู่นี่คือเราลองระบบเฉยๆนะครับมันไม่ใช่ว่าเราจะไปท่านี้ตลอดนะครับก็ทดลองระบบก่อนเพราะว่ามันเป็นชุดมือสองที่คุณลูกค้าเขานำมาเอง ดังนั้นก็เลยต้องขอทดลองให้แน่ใจก่อนก่อนที่จะประกอบจริง ว่า ของที่เขานำมาเนี่ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่า นะครับตอนนี้ก็ นี่ก็จะเป็นสวิตช์ของออโทนิกเขานะครับ อ่าก็เหมือนเดิมนะครับคือยังไม่ได้เก็บจริงนะครับเดี๋ยวเก็บจริงก็จะสวยกว่านี้อันนี้ก็คือทดลองระบบให้ชัวร์ก่อนว่าว่ามันใช้งานได้จริง เดินแก๊สอยู่นะครับตอนนี้ ก็ไม่เร็วครับพอได้อยู่ สำหรับชุดแก๊สที่มีอายุอานาม ชุดแก๊สนี่ก็น่าจะประมาณสิบห้า สิบห้า สิบหกปีแล้วมั้งครับชุดแก๊สรุ่นนี้พอดีคุณลูกค้าก็นำมาเองนะฮะ เราก็ติดตั้งให้ได้หมดแล้วครับเพราะว่า พวกชุดเก่าๆพวกนี้ทำมากอกมาก่อนก็ทำบ่อยครับชุดออโตนิกพวกนี้ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะ ไม่อยากจะไม่อยากจะใช้น้ำมันแล้วมาใช้แก๊ส Lpg นะครับค่าใช้จ่ายก็ประหยัดลงครึ่งต่อครึ่งแน่นอน แต่ละเดือนแต่ละเดือนที่เคยใช้น้ำมันสมมติเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทก็เหลือ ห้าพัน บาทต่อเดือนแค่นั้นแหละครับง่ายๆเลย ทำให้ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนลดลงแน่นอนนะครับบางกอกแก๊ส อยู่ตรงข้ามศูนย์ บี วาย ดี อุดรนะครับ เชิญนะครับ สวัสดีครับ